ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ KowClip Channel คลิปนี้ก็มาอยู่กันในเกม Civilization หก นะครับ ก็หายไปนานมากนะครับ โอเค ผมย้ายมาอยู่อุบลเรียบร้อยแล้ว ย้ายงานเรียบร้อย <laughs> จริงๆอยู่ในช่วงแบบปรับตัวอยู่นะเนี่ย โอเค แต่ว่าผมคิดว่ามันนานเกินไปแล้วไง ก็เลยแบบว่ามาอัดให้คุณผู้ชมดูก่อนแล้วกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะที่หายไปนานมากเลยนะครับ ขอบคุณ เอ่อ ทุกคนนะครับที่ ที่ยังเข้ามาดูอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็คือ ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะ ไปโอเค เหมือนเดิมเปิดมาเป็นวัฒนธรรมก่อนแล้วกัน หมายถึงว่าไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นพิธีกรรมของช่องไปสุ่มวิทเดตี้นะครับ <laughs> แผนที่สุ่มเหมือนกันนะ เล่นแบบไม่คิดมาก เอา อืม เอา standard แล้วกันนะ แล้วก็ไม่เปิดโหมดก่อนแล้วกัน อ่า โอเค ทุกอย่างก็ standard หมดนะครับ ไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเติมไป ลุยกันเลยดีกว่านะครับ จะได้เป็นใคร สายวิทย์ไหม เปิดออกมาเป็น โอ้โห Sumerian <laughs> ถามว่าวิทย์ไหมก็กลางๆนะ ก็อ่ะดูความสามารถเขากันก่อนนะครับ แต่ผมคิดว่ามันค่อนไปทางสงครามมากกว่านะเนี่ย โอเค เมื่อถ้าประกาศสงครามเขาเรียกว่าอะไรนะ เมื่อมีศัตรูร่วมกันกับพันธมิตรนะครับ เราจะได้พลังโจมตีบวกห้าอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ อันนี้อันแรก แล้วก็อันนี้เมื่อเรา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำลายแคมป์ barbarian ได้ใช่ไหม อ๋อ เราจะได้ reward เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ ได้ reward แบบไอเนี่ย หมู่บ้านของฟรีอ่ะ อ่า คือได้ทองด้วยนะ แล้วก็ได้ reward หมู่บ้านของฟรีมาเพิ่มด้วยนะครับ เหมือนเราแบบว่าไปเจอหมู่บ้านชนเผ่าที่เราเก็บได้อะ อันนี้เคลียร์แคมป์ก็ได้ด้วยนะ อ่า แล้วก็เราจ่ายแค่ครึ่งเดียวในการ เอ่อ จ้างทหารจาก City State นะครับ อ่า ต่อมาก็เป็น unit พิเศษของ War Card เนาะ เป็น unit เอ่อ เริ่มต้นเลยนะ เป็น unit ตั้งแต่ Ancient Era นะครับ ยุคบุกเบิกเลย ยุคโบราณนะครับ เอ่อ เคลื่อนที่ได้สี่ movement ถ้ายืนอยู่บน Open Terrain ก็คือพื้นที่เปิดก็น่าจะเป็นพวกแบบพื้นเรียบอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็มีอันนี้ เอ่อ สิ่งปลูกสร้างพิเศษของ Builder นะครับ ซิกาดนะ บวกสองวิทย์ แล้วก็บวกหนึ่งวัฒนธรรมนะครับ ถ้าติดอยู่กับแม่น้ำนะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ แต่อันนี้ผมไม่ค่อยได้สร้างนะ มัน คือต้นเกมมันไม่ได้สร้างใช่ไหม พอท้ายเกมไปมันก็แบบว่าเราก็สร้างอย่างอื่นไปแล้ว เราก็ ก็ไม่อยากลบไอ้อันเก่าที่เราสร้างอยู่เนาะ สรุปก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ อันนี้ไอ้ซิกาดเนี่ย <laughs> โอเค ไปเริ่มเกมกันเลยครับ อ่า โอ้โห เหมือน โอ้โห มันจ้าซะเหลือเกิน หมายถึงว่า <laughs> ไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นนานนี่ไม่ได้เล่นนานจริงๆนะ เอ่อ Mod ผมยังอยู่ไหมเนี่ย เออ ลืมเช็คเลย โอเค ยังอยู่นะครับ อย่างน้อยก็มี mod นี้กับ mod ดิว อ่ะ โอเค เล่นได้ <laughs> ไม่มี mod เล่นไม่ได้ เออ ถ้าอย่างนี้ผมอยากจะตั้ง โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ อืม เล่นแบบ simple แล้วกัน ก็คือถ้าอย่างงี้เดี๋ยว เดี๋ยวขอเช็คก่อน โอเค Deity นะ ไป ผมอยากจะตั้ง ตั้งริมนะครับ ตรงนี้ ริมทะเลเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราลงท่าเรือไว้ เพราะว่าเมืองนี้เนี่ยสามารถเป็นเมืองอุตสาหกรรมการผลิตได้ เพราะมันติดเมืองท่าเรือแถมอยู่ติดกับพื้นที่น้ำท่วมด้วยนะ แบบนี้นี่มันได้เลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรา เราสามารถลง Aqueduct ไว้ แล้วก็ลงเขื่อน แล้วเราก็จะมี Industrial Zone ตรงนี้ ส่วนเขตวิทย์เราเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ บวกหนึ่ง มันไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวนะ เอาใหม่ มันต้องเป็นอย่างนี้ป่ะ สะพานส่งน้ำไว้นี่แหละ แล้วเขื่อนก็ไว้ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเขตวิทย์ก็อาจจะเอาไว้ตรงนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวเราวางไอ้นี่ไว้ตรงนี้ ไอ้ government plaza เอาไว้ตรงนี้ อ่า ใช้ได้ ใช้ได้ ประมาณนี้ก็ได้นะ หรือว่าเราจะเอาวิทย์ไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวลง government ไว้ตรงนี้ อืม ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ ต่างกันนิดนึงตรงนี้เราสามารถทำเป็น commercial hub ได้ เพราะมันติดแม่น้ำ ถ้าเราวาง government plaza ไว้ตรงนี้เนี่ย ไอ้มันก็จะได้บนช่องติดน้อยลงเนาะ อ่า อันนี้มันได้สามใช่ไหม แต่ว่าถ้าวางเขตวิทย์ไว้ตรงนี้ อันนี้ไว้ตรงนี้ อ๋อ เขตวิทย์ได้สามแทนเหรอ อืม อ๋อ เพราะมันติดกับเขตพวกนี้ใช่ไหม อืม เอายังไงดี ผมว่าเอาให้มันวิทย์เยอะๆดีกว่า เราวางอย่างนี้แล้วกัน โอเค ประมาณนี้ครับ ลุยเลย ไป วางมากเดี๋ยวไม่ได้เล่น อืม ไม่ได้เล่นนาน อื้อหือ เสียงที่คุ้นเคย เสียงที่คิดถึง <chuckles> โอเค เปิดสูตร Scout Slinger ครับ จริงๆเล่น Scout สองก็ได้นะ แล้วแต่คน แบบว่าถ้าโลภแบบว่าไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเราจริงๆอ่ะ เราเล่น เอ่อ Scout สองตัวก็ได้นะ เราจะได้สำรวจได้เยอะๆนะครับ โอเค เราวิจัย อืม ถ้าสายวิทย์ก็ขึ้นอันนี้วิทย์ไม่เอา ต้องเหมืองก่อนใช่ไหม จริงๆต้องมาดูสภาพพื้นที่ก่อน ต้องเหมืองก่อนแหละ เราจะได้ตัดไม้ได้ จริงๆผมอยากจะเกี่ยวกวางทิ้งด้วยเลยนะ ก็จะเป็นเลี้ยงสัตว์ใช่ไหม แต่ผมคิดว่าเหมืองแล้วมัน มันต้องขึ้นเขตวิทย์เลยอะ เราจะได้สร้างเขตวิทย์เร็วๆหน่อยนะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้แหละ ไปต่อเลย ไป เชิญถัดไป เดินไปสำรวจ อ่า น่าจะเป็นแผนที่เกาะหรือเปล่า หรือแค่เราโชคดีเกิดมาติดทะเลเฉยๆ เดินไปครับ แรกๆก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนาะ อ่า สเกลออกขวา หวังว่าจะไม่เจอเพื่อน โอ
Yosemite Valley to me is always a sunrise,
้ แจ่มมากครับเจอเอ่อ
a glitter.
เขาเรียกว่าอะไรนะ Natural Wonder เออ Yosemite แถม แถมให้แบบว่าผลผลิตดีด้วยนะ ดูดิ โอ้โห ไอ้ตรงนี้นี่ <chuckles> คือ Yosemite บวกข้าวใช่ไหม บวกข้าว บวกทอง บวกวิทย์เนี่ย โอ้โห อย่างเอา โอเค เดี๋ยวเรายังไงดีโอเคไหนๆก็เดินมาแล้วเดินไปดูตรงนั้นหน่อยแล้วกันนะ อ่าเจอหมู่บ้านของฟรี ผมเรียกหมู่บ้านของฟรี เจอ City State นะครับวาเลต้า โอ้ยเดี๋ยวนะ ขอแป๊บหนึ่งขอทำ เขาเรียกว่า ทำใจกับความรู้สึกก่อน ไม่ได้เล่นนานเออรู้สึกคิดถึงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แล้วก็ไอ้ภาคเจ็ดที่ผมเล่นค้างไว้นี่คือผมปล่อยไปเลยนะ ต้องขออภัย เอ่อคนที่ดูอยู่แล้วก็ค้างเล่นไม่จบนะครับ เพราะว่ามันอัปเดตใหม่เยอะมากเลย ผมคิดว่า
Who deserves more credit?
รอให้มันอัปเดตทรงๆก่อนเอ่อทรงตัวก่อน หรือผมมีเวลาเล่นแบบเล่นแบบแป๊บเดียวจบจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบเว้นนานอ่ะ ผมค่อยไปเล่นแล้วกันนะครับ ภาคเจ็ดโอ้
No somos Felipe.
สวัสดีครับสเปน อ่าผูกผูกเม้นไว้ก่อนสายวิทย์เราไม่ต้อง ไม่ทันนะ พี่เลิกตีได้ไหม โอเค เดี๋ยวเดินทางนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็คืออ่ะพูดให้จบก่อนเนาะก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับไอ้คลิปล่าสุดก่อนที่ผมจะหายไปไอ้คลิปภาคเจ็ด <laughs> ต้องขออภัยด้วยที่เล่นค้างไว้แล้วก็ปล่อยไปเลยนะครับ ตอนนั้นยุ่งมาก ก็เดี๋ยวเล่นเริ่มใหม่เลยแล้วกัน เพราะว่าภาคเจ็ดมันเหมือนอัปเดตบ่อยอยู่แล้วผมเว้นไปเป็นเดือนเลยเขาอัปเดตเยอะอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราสร้างอะไรดี ต่อไปก็ต้อง เรามี Slinger เรามี Scout แล้วต่อไปก็คนตั้งเมืองครับตามสูตร แต่ว่า เฮ้ย ลืมตั้งเลย ลืมตั้งให้มันกินข้าวก่อน อือนี่ไงมัน นี่ไง ไม่ได้เล่นนาน เริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นผล จริงควรมากินข้าวตรงนี้เนี่ย จริงคนมันควรโตได้แล้วนะ บ้าโอเค งั้นเอาข้าวตรงนี้แล้วกัน จะได้มีข้าวเฟสด้วย ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้ Scout กับ Slinger ออกมาแล้ว ถ้างั้นทำอะไรรอล่ะ Builder ไหม อืม ผมว่าสเปนก็อยู่ไกลนะ เราน่าจะไม่ต้องอะไรมาก งั้นลงอนุสาวรีย์อืม หรือเอา Builder ออกมารอเลยดี เนี่ย ชอบคิดหนักนะครับ อ่ะเราเอา อืม เอาอนุสาวรีย์แล้วกัน อ่ะ โอเค อย่าไปคิดมาก อ่ะ เจอหมู่บ้านให้เคลียร์นะครับ เดี๋ยวเราส่ง เอ่อ Warrior ของเรามาทางนี้แล้วกันนะ ส่วน Scout ก็หลบ หลบมันไว้ก่อน <laughs> จะไปสู้นะ อ่า เจอหมู่บ้านของฟรีแล้วครับท่าน เดินไปเลย เดี๋ยวเราเอา Slinger กับ Warrior มาเคลียร์แคมป์นี้ นะครับ ส่วน Scout ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก เจอ City State อ่า เจอโบโลน่าแล้วด้วย เอ๊ะหรือว่าเราเคลียร์ไอ้ Scout ตัวนี้ก่อนดี รู้สึกเหมือนมันจะมาหาเรื่องเราเลย น่าจะใช่นะ
At his best.
อ่า โอเคเลยครับ ได้ใส่การ์ด Discipline นะ กับ God King นะครับ เอาค่า Faith มาเพราะว่าเราจะได้ทำ Pantheon เนาะ ตามสูตรเดิม <laughs> แล้วก็อันนี้สู้กับ Barbarian เก่งขึ้น บวกพลังโจมตีห้า เราจะได้ตบมันเลยนะครับ เอ๊ะ แต่ถ้าอย่างนี้มันจะโดน อ๋อ ไม่เป็นไร turn หน้าเราน่าจะได้ last shot ก่อน เราก็ ถ้าเราตีแล้วเราเอา Slinger ยัดอีกทีน่าจะได้เลยไหม โอ้โห ดวงดีไปไหนเนี่ย ไม่ตายซะด้วย อ่า โอเค เดี๋ยวผมเอาการค้าต่างประเทศแล้วค่อยขึ้น Craftsmanship นะ เพราะว่าผมอยากได้ Trader ก่อนนะครับ เวลาเราตั้งเมืองที่สองแล้วเราใช้ Trader มาแบบว่าค้าขายกันเองอ่ะ มันจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะได้ข้าวกับเฟืองเพิ่มด้วยอ่ะ แล้วก็ไหนขอดูผังเมืองที่เราทำไว้สิ เราควรจะตั้งเมืองที่ไหน เออเรากด กดอะไรนะ กด control ใช่ไหมเออ โอเค ผมเปลี่ยนคีย์บอร์ดด้วยปุ่ม ปุ่มคีย์บอร์ด ไอ้ปุ่ม control มันไม่อยู่ที่นิ้วก้อยแบบปลายๆแล้วมันไม่ชินนิดนึง โอเค เอ่อ ก็น่าจะเป็นแถวๆนี้ไหม เอ๊ะ หรือว่าเราเอา เดี๋ยวนะ ก็ผมขอดูก่อนว่าเราสามารถทำเขตอุตสาหกรรมเพิ่มได้ไหม มันก็จะเป็นเขตวิทย์กับเขตอุตสาหกรรมใช่ไหม อืม ตรงนี้มันเป็นอะไรได้ เขตวิทย์เหรอ หรือว่าเอาอุตสาหกรรมไว้ตรงนี้ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมีสะพานตรงนี้ ใช่ไหม หรือว่าเราตั้งเมืองตรงนี้เลยดี ไม่ตั้งตรงนี้ก็ไม่ได้ ไม่ใช่น้ำจืด มัน มัน มันมีอันนี้มาขวางนี่แหละ จริงตรงนี้เป็นเขตวิทย์ก็ได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็เอาเมืองไว้ตรงนี้อ่ะ หนึ่ง สอง สาม แต่มันเปลืองตังค์ซื้ออะ ถ้าจะให้ดีก็ต้องเอาเมืองไว้ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ทำ หรือว่าจะทำแยกไปทางนี้เลยดี สะพานส่งน้ำกับเขื่อน แล้วก็เป็นเมืองอุตสาหกรรมอีกที่หนึ่ง จริงๆแค่นี้ก็ได้แล้วนะ แล้วเราก็ลงเขต Commercial Hub ทิ้งไว้ แล้วเขตวิทย์เราก็มาอยู่ตรงนี้ กระจุก แล้วเดี๋ยวอีกเมืองหนึ่งเราก็เขตวิทย์ก็อยู่ตรงนี้อีกเมืองหนึ่ง ใช่ปะ เนี่ยเราก็ตั้งเมืองไว้ตรงนี้ ยื่นหนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ ทำไมตั้งไม่ได้ Block by Terrain คืออะไร อ๋อ มัน อืม มันห่างกันเกินไปสินะ ตั้งตรงนี้ก็หนึ่ง สอง สาม ยื่นมาไม่ถึงนะเนี่ย เสียดาย หรือต้องตั้งตรงนี้อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เปลืองตังค์อ่ะ ผมว่าเมืองที่สองอยู่ตรงนี้ดีที่สุดแล้ว <laughs> มันใกล้เมืองแรกแล้วด้วยนะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่าแล้วกันเมืองที่สาม โอเค งั้นเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ไป Slinger เรา ไป ไปด้านขวาแล้วกัน scout ตัวนี้มันเดี้ยงไปแล้วใช่ไหม <laughs> มันเอาหัวโมงมง warrior เราใช่ปะผมไม่ได้สังเกต ตะกี้แวบไปนิดหนึ่งนะครับ อะไรพี่ โอ้โห อยู่ดีๆก็มาเหวี่ยงกระบี่ใส่เนี่ย เออ ผมลืมผูกมิตรกับเขานี่หว่า เนี่ย ไม่ได้เล่นนานเป็นไง ลืมเลย อย่ามาบุกนะ อยากเริ่มต้นดีๆ เข้าใจไหมครับพี่ โอเค เดินไปเลย
No man ever went.
นี่ไง แกคือ แกไม่ต้องไปไหนละ จัด แล้วเราก็เคลียร์ด้วย Slinger เพื่อ boost Eureka นี่แหละที่ต้องการใช่เลยครับ อ่ะ จัดไป scout เราเดินต่อ โอ้ พี่จะเดินไปตั้งเมืองที่ไหนเหรอ ขอขวางซะหน่อย ลด turn การเดินของเขา <laughs> โอเค เดินมา จริงๆผมต้องเดินมาทางนี้เนี่ย กัน spearman อ่ะ แล้วเดี๋ยวเอา Slinger เข้าป่า นะครับ เพื่อเพิ่มพลังป้องกัน จะได้ไปโดด อ้าว นี่พี่ติด ติด ติด loop เอ ไอ ไม่รู้จะเดินไปทางไหน อ้าว โอเค เดินละ อื้อหือ มันเอาอะ ตีครับ แล้วก็ Slinger เหวี่ยงไปเลย โอเค เยี่ยม อ่า เดินไปขวางต่อ อ่า ทีนี้เอาคนตั้งเมืองออกมาได้แล้ว เมืองที่สองเราต้องอยู่ตรงนี้ด่วน ก่อนที่มันจะมาตั้งอัดหน้าเรา อย่าเดินมานะ โอ้ โอเคครับ เอ่อ อัพยศ แล้วก็เคลียร์เลย Warrior อ่า ได้ boost Eureka เนาะ ก็คือเราได้ไอ้รางวัลของหมู่บ้านของฟรีอ่ะ จากการเคลียร์แคมป์ barbarian ด้วยนะ โอเค ก็ถือว่าเป็นกำไรต้นเกม <laughs> เหมือนเป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอารยธรรมที่มี buff ต้นเกมให้อะเนาะ เอ้ย อย่าเดินมาทางนี้ได้ไหมเนี่ย ก็มานั่นไงล่ะ โอ้ย บ้าเอ้ย โอเค เปลี่ยนแผน ตั้งตรงนี้ก็ได้ ไอ้บ้า ไป งั้นเราขึ้น สะพาน เขื่อนต้องอยู่ตรงนี้แหละ หนึ่ง สอง สาม หรือไม่ก็ตรงนี้ สักที่หนึ่ง ตรงนี้ก็ได้ ไม่เกี่ยงนะครับ แล้วเราก็ลงเขตอุตสาหกรรมไปเลย แล้วก็เขตวิทย์เราอยู่ตรงนี้แหละ ถูกแล้ว โอเค อื้อหือ เขาเรียกได้ว่าตั้งติดกันโคตรๆนะครับ คือเมืองพี่อยู่แถวนี้ทำไมต้องออกเดินมาตรงนี้ เหมือนตั้งใจกวนกันน่ะ เข้าใจปะ อ่ะ เออ สเกลเราก็เดินต่อก็ได้วะ อันนี้อีกคนหนึ่งนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปทักคนนี้ดีกว่าเนาะ หรืออันนี้ก็สเปน ไม่ใช่ใช่ไหม เอ่อ มองโกเลียนี่ไง เออ ไปทักเขาดีกว่า ไม่ยุ่งและสเปนเนี่ย โอเค แพนทิออนมาครับ อ๋อ สเกลโดนเบเลียนที่หายไปอยู่ตรงนี้ <laughs> นึกว่ามันโอหัวโขก เอ่อ unit เราตายไปแล้ว เอ่อ จริงๆเรามีเรือประเรามีประมงอยู่นะเนี่ย หนึ่ง สอง สามสี่ คุ้มไหมเนี่ย เอ๊ะ จริงๆตรงนี้ก็ ปะการังนี่นา ถ้าอย่างนั้นทำ ถ้าสร้างเขตวิทย์แถวนี้ก็จะได้โบนัสช่องติดด้วยนะเนี่ย มันจะเป็น เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ เอาแพนธีออนก่อน เอ่อ มันเหลืออะไรให้เราบ้างเนี่ย อืม แคมป์เรามี plantation เยอะไหม เรามียาสูบอยู่ตรงนี้ มีชาอยู่ตรงนี้ มีชาอยู่ตรงนี้ มีส้มอยู่ตรงนี้ ก็เยอะอยู่นะเนี่ย แล้วเดี๋ยวถ้าเรามาตั้งเมืองตรงนี้มันก็ได้ plantation หรือแบบสวนมาเพิ่ม อันนี้ก็ดีนะ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ดิ เออ เนี่ย ได้ culture จาก plantation หรือว่าจะเอาแคมป์เทพตรงนี้ไปเลย แต่ว่าเกมนี้เรามีแคมป์เดียวปะ อืม มันไม่มีกวางที่อื่นแล้วอะ แต่โอ้โห ถ้า plantation แถวนี้นะ เทพๆเลยเนี่ย เนี่ยแถวเนี้ย อืม เออ ลืมไอ้ wonder นี้ไปเลย เนี่ย โอ้โห เมืองตรงนี้คือม่วงๆ อย่างม่วงเลย ถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ย ผมเอานี่แหละ plantation ได้ค่าวัฒนธรรมนะครับ จัดไปเลย อ่า โอเค กิฟเก๋ยูเรกาเรียบร้อย โอ้ คำโบราณเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> กิฟเก๋ยูเรกา อ่า โอเค เดินมาป้องกันแถวนี้ไว้หน่อย แล้วก็สเกลเราไปหาคนอื่นดีกว่านะครับ โอเค ไป แล้วเราก็มาเดินป้องกันทำเลการตั้งเมืองตรงนี้ เหลือที่เดียวแล้วแหละ ที่มันโอเคที่จะตั้งเนี่ย ที่น้ำจืดเนี่ย อ่า โอเค ส่วน Slinger เรา อืม ผมว่าถอยมากันบ้านดีกว่านะ เนี่ยมันจะบวกแล้วหรือเปล่าเนี่ย
Writing.
อย่ามาเดินอย่างนี้ได้ไหม เดินอย่างนี้มันไม่น่าไว้ใจนะ รู้เปล่า โอเค ได้เขตวินแล้วครับ ต่อไปก็เดี๋ยวผมขึ้นการเลี้ยงสัตว์แล้วกันนะ เราจะได้ทำ เอ่อ แคมป์อย่างน้อย หรือว่าเกี่ยวกวางตรงนี้ทิ้งไปได้นะครับ อ่ะ เทิร์นถัดไปเลยแล้วกันครับ โอเค มา มองโกเลีย เป็นเกียรติที่ได้พบนะครับ เอ่อ Slinger ตั้งรับอยู่นี่แหละ แล้วก็เดี๋ยว Warrior เราก็ตั้งรับเหมือนกัน โอ้โห นี่คือเดินมาดูเมืองหลวงเราเลยนะ อย่างนั้นเลย เฮ้ย ลืมผูกมิตรอีกแล้ว เจอ turn แรกต้องผูกมิตรนะ อันนี้ไม่ได้ผูกมิตรกับใครเลย แล้วเขาเริ่มมีไอ้คะแนนโหวตกันหรือยังนะ Diplomatic Favor ยังไม่มีใช่ไหม
Every nation lives by exchange.
รอซื้อครับ อ่า โอเค แล้วเราได้ Pantheon แล้วนะ เดี๋ยวผมเอานี่ออก เอาบวกเฟืองให้กับทุกเมืองมาแทนเนาะ แล้วก็สร้าง unit เรือเรายังไม่ได้สร้าง สู้กับ Barbarian ก็ใส่ไว้ก่อนละกัน โอเคครับ ไป scout เดิน อ่ะ ครับ อืม ทำไมมันกระตุกกระตุก <chuckles> โอ้โห อย่างนี้ไม่เหลือแล้วแหละ ผมว่า โอ้ my god เซ็งว่ะ อืม เราต้องใช้ทองเพื่อซื้อตรงที่ตรงนี้ด้วยนะ ถ้าเราจะ เอ่อ จัดการสร้างเขต แต่ผมคิดว่าทองน่าจะเป็นการเอามาซื้อ Warrior อีกคนหนึ่งมากกว่า สำหรับตอนนี้นะครับ เตรียมพร้อมไว้ก่อน กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ แล้วก็ผมถอย Warrior เรามาตรงนี้ อ่ะ โอเค เทิร์นถัดไปครับ น่าจะโดนในไม่ช้า ถ้าเป็นสภาพนี้ อ่า เดี๋ยวเราเอา Warrior มายืนไว้ตรงนี้ ตั้งรับ นี่ตั้งรับ โอเค Slinger จะได้ตั้งรับในบ้านนะครับ โอเค แล้วก็ สเกลคนนี้ไปไหนไม่ได้ <chuckles>
I am fond of pigs.
โอ้โหโดนดีดกระเด็นออกมาด้วยนะเนี่ย โอเค ได้คนตั้งเมืองแล้ว ตายแล้วแบบนี้ โอ้โห ถ้ามันเรียงกันแบบนี้จะเหลือเหรอ ผมอยาก อื้อหือ โอเค คงเขตไว้ก่อน แต่ว่า ผมขอ Slinger อีกคนดีไหมเนี่ย ไม่เอา เราเอา Warrior นะครับ ไป ส่วนคนตั้งเมืองเราทำไง ออกขวามาเลย มันจะมาจับไหมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าตามนี้แหละ อ่ะ สเกลเดินทางนี้ก่อนก็ได้ ถ้ามันไม่ให้เราไป <chuckles> ผมว่าน่าจะปะทุในไม่ช้า อื้อหือ เดี๋ยวเดิน เดินออกมาก่อน ถ้ามันยังไม่ประกาศอีกประมาณสองเทิร์นก็ถือว่ารอดสำหรับคนตั้งเมือง อ่า มันไม่ประกาศ อุ๊ย โอ้โห ไม่รอดแล้วแหละ อย่างเงี้ย ถ้า ถ้าเจออย่างงี้ จ๊ะเอ๋ต่อหน้า นั่นไงล่ะ โอ้ โห
Se os ha juzgado por vuestros pecados y agora los
เฮ้ ยอยากจะ เริ่มดีๆ พี่ อะไรเนี่ย โดน คนตั้งเมืองก็โดนเอาไป อันนี้ก็มาทำอย่างนี้ โอเค มา จัดไป มา สเกลกลับมา อื้อหือ ให้มันได้เยี่ยงนี้ นะครับนะ โอเค ถ้าเราตีล่ะ มันก็ถอย อ่ะ อื้อหือ ไป เดี๋ยว ยังไงดีเรา เอ่อ อืม คนนี้หนีไม่ออกนะเนี่ย คนนี้ก็ต้อง มันต้องให้ Warrior คนนี้ออกมาก่อน อ่า แล้วเรายิงใช่ไหม แล้วทีนี้คนนี้ก็เคลียร์ขึ้นทางนี้ โอ้โห ไม่ตายอีกแล้ว มันโกงจังวะ โอ้โห มันจะดวงดีไปไหน ประเด็นคือมันมี Slinger ตรงนั้นนี่แหละ โอ้ย คนจะเล่นดีๆ สงสัยคุณผู้ชมน่าจะได้บันเทิงภาคศูนย์ไว้ก่อนนะ โอ้โห ตั้งรับอย่างเดียว นะครับ แล้วใครใช้ให้มาจัดการสร้างอันนี้แล้ว โอ้ แล้วกูจะเดืออะไร
Without craftsmen.
สร้าง Warrior ไปไม่ต้องมาสร้างอะไรแบบนี้ Warrior อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ส่วน Slinger ก็ตี ไอ้นี่ก็ตั้งรับ Scout อัพยศได้ โอเค อัพไปก่อน อ่ะ ขึ้น State Workforce เนี่ยเขาลืมผูกมิตรเนี่ย ยับแล้วเนี่ย ยับแบบ
I shot an arrow and
ยับ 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 ยับจริง ทำอะไรไม่ได้ด้วย อ่ะ ต้องวัด วัดดวง ว่าไอ้นี่ตีแล้วไม่แตก เอ่อ เฮ้ย คนจะเล่นสบายใจซะหน่อย เออ อู้ สร้างนู่นสร้างนี่ มา เจอ <laughs> โอ้ คุณผู้ชม เอาเป็นว่า
From the dust to which our civilization first arose,
เอาคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเอาให้หาย คิดถึง
so too shall we return.
นะ มายับโชว์
As the light of our people fades to nothingness,
ต้อนรับการกลับมานะครับ ยับโชว์นั่นแหละ
we wonder if one will rise to rekindle our flame.
<laughs> โอ้ คนกำลังจะสร้างแบบ โอ้โห ดีๆ อะไรวะ อ่ะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ถ้ายังสนับสนุนช่องกันอยู่ก็ขอบคุณมากเลยนะ ใครอยากสนับสนุนช่องก็กดใจเป็น member กันได้ เดี๋ยวจะพยายามกลับมาอัดแล้วนะครับ ขอบคุณที่ยังติดตามกันมา เอา episode ศูนย์ตอนยับไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอสุ่มวิทย์กันในคลิปถัดไปแล้วกัน คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ